สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนการเอาไข่นกตาเดียวแบบ
หิว
ไม่ให้มึงตายนะครับเอาอาจจะ
หิว
กูติดสตันครับเดี๋ยวเราจะเอาไข่นกตาเดียวนี้ไปให้คุณ TGG นะครับ
หิว
เพราะเขาหิวมาก งั้นเมื่อคุณ
ต้องการเด็กมาม่า
เก็บได้ยี่ คุณก็วิ่งไปนะครับ
กูหิว
ถ้าคุณคิดว่าคุณหนีมันไม่รอดคุณก็หยิบอาวุธที่อะไรก็ได้ขึ้นมานะครับ
หิว
แล้วรอให้มันจิกครั้งหนึ่งครับ
แต่กูหิว
มันจิกครั้งหนึ่งนะครับ
มึงหิวไหมเนี่ย
มันจิกครั้งหนึ่งกูก็ตีมันได้เลยนะครับคุณก็กด spacebar หรือกดที่ตัวนกตาเดียวรัวๆนะครับ
เอ๊ะมันหายหิวแล้วแต่กูยังหิวอยู่
เอาไอแชท นี่นะครับนี่การเอาไข่นกตาเดียวอีกวิธีหนึ่งครับ
มึงทิ้งหินไปได้ยังไง
กูมีหิน40กว่าอันเลย
หินมันหายากแค่ไหนรู้ไหม
นี่เต็มเลย
ไม่มีมีแต่ฟิน
ไอ้เหี้ย
กดฟินนี่โดนไปฉายหลายส่วนแค่นั้นแหละ
อาจจะ
หิว
นี่คือการเอาไข่นกตาเดียววิธีหนึ่งนะครับและอีกวิธีหนึ่งนะก็คือ
หิว
คุณก็ไม่ต้องไปสนใจมันเลยนะก็คุณโดครับคุณก็วิ่งเลยครับ ทำแบบนี้ครับ เก็บวิ่งแล้วคุณก็ติดสตันเลยครับ
กูหิวเว้ย อ๋อ
ถ้าคุณ
แกวิ่งบอกแล้ว
เจอทางตันนะครับคุณก็
หิว
ให้มันจิกครับ
หิว
จิกปั๊บแล้วก็ไปตีมันเลยครับ
อ้าวไหนบอกหิว
เหมือนใช้เทคนิคเดิมครับแต่คุณไอ้เหี้ยเลือดกูจะตายแล้วไม่ได้ อะ
ไม่เป็นไรมันเก็บได้อยู่
ปล่อยพองอ่ะทั้งนั้นก็จบคลิปแค่นี้